สวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมวันนี้อู่มุ่งเจริญนครปฐมได้ส่งมอบ เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงนะครับผม L นะครับ เป็นกระบะดำนะครับ
เยอะ ไอ้นี่มาแบบนี้เราหักฝา
อะไรฮะ
นี่มาแบบ เราหักฝามาให้อะไรอ่ะอันนี้ แล้วก็ใส่ไว้ให้
อ๋อลูกบิดใช่ไหม
ครับ
ลูกบิด อ๋อได้ได้ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอู่มุ่งเจริญนครปฐม วันนี้ส่งมอบ เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงนะครับผม ส่งตรงจากนครปฐมถึง สุราษฎร์ธานีนะครับ สวัสดีพี่น้องทางใต้ด้วยนะครับ หลังจากปิดงานช่วงสงกรานต์นะครับ เราก็ได้มา เริ่มทำงานเต็มระบบ เช่นเคยนะครับ ฝากอู่มุ่งเจริญนครปฐมไว้ด้วยนะครับผม เน่งเน่ง เน่งไปดูลูกบิดที่ในตู้นี่ไอ้ตรงนั้นลูกบิดไอ้แบตเตอรี่ใช่ไหมอีกข้างหนึ่งอ่ะข้างนึงมันมันใช่อีกข้างหนึ่งมันเป็นแค่น็อตธรรมดา ดูมันสลับกันเปล่าลองลองเช็คดูก่อน มันไปอยู่ตัวในเปล่า เอากุญแจมาไขดูแล้วก็เอาลูกบิดมาอยู่ที่ตู้ สีขาวเนียนตาเลยนะครับคันนี้ สวยงามเล็กกระทัดรัดคล่องตัวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อู่มุ่งเจริญนครปฐม สนใจติดต่อที่จะต่อกระบะไปไว้ใช้งานนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด นะครับ แถบสติกเกอร์แล้วก็ติด ตรงตามแบบขนส่งเลยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คันนี้ส่งลงใต้นะครับผมจังหวัดสุราษฎร์ธานี พี่น้องทางใต้ เราก็จะได้ ขอบคุณมากครับผม เน่งแล้วยกสปอยเลอร์ขึ้นรถได้เลยนะหนูนะ ไปเรียกอุ้มมาไปครับอุ้มอุ้มยกสปอยเลอร์ขึ้นหน่อยเร็ว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม อุ้มขึ้นข้างบนเลยอุ้มขึ้นบนเลย เปิดแผงข้างง่ายกว่ามั้ง แป๊บนึง หนึ่งวางก่อนเปิดเปิดแผงข้างก่อน ไปอุ้มอุ้มยัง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  โยกโยกหน่อยโยกหน่อยโยกหน่อย ดันเออดันอย่างนั้นแหละดันอย่างนั้นแหละ ของใหม่ของใหม่แต่มันติดเนี่ยติดติดรอยพักเนี่ยอ่ะ เออโถเอ้ยไม่มองเลย มันมันติดรอยกึ่งไง ค่อยๆลงวางลง เบาๆนะค่อยๆวาง โอเค เปิดข้างได้สามด้านเลยนะฮะ ระวังระวังระวัง ชิ้นในเลยเดี๋ยว ลมม้วน ลมม้วนเดี๋ยวตีขึ้นมาซวยเลยนะ เนี่ยลงลงใต้เลยนะ หนึ่ง แหม หุ่น ร่างใหญ่ๆนี่ทำเหมือนไม่มีแรงเลยแหม <laughs> โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อู่มุ่งเจริญนครปฐมครับ สนใจติดต่องานอู่มุ่งเจริญนครปฐม เบอร์โทร ศูนย์ สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด นะครับ สวัสดีครับ